อีกตัวนะครับผมอุ้ยป้ายังกับเมื่อกี้นี่ ฮะ เออเอาขึ้นมากดป้าโต้น่ะ ถือว่าล่ะ ไม่เราจะพันกันงาใหม่บ่ โอ้ย เฮ้ยพอได้อยู่นะครับ บอกแล้วไอ้จอบยิงอยู่นั้นมันเสด็จเป็นยังไง ตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับผม ได้กางเกงใครขึ้นมาด้วยไม่รู้ ตัวปลาตัวปลา โอเค